วิวสวยมากค่ะทุกคน ดูนี่ นี่จ้ะ วันนี้อาหาร นี่ พอกินแล้วจ้า แค่นี้ก็ นี่ โอ้ย อันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน สีสวย สวยน่ารักมากเลย วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน กลับแล้วค่ะ นี่ก็ยังมีคนเขาหาอยู่หากินอยู่นะคะทุกคน ดู สวยมาก นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นสาหร่าย หญ้าทะเลเนาะ นี่จ้ะ เยอะมาก นี่จ้ะอาหาร แค่นี้ก็พอกินแล้วจ้า นี่ ถ้าหอยไอ้เขาเรียกอะไรอะหอยชักตีนใหญ่หรือหอยนารายณ์จักรพรรดิอะไรเนี่ยแหละเขาเรียก ปูหินจ้ะ ตัวใหญ่ นี่ โอเคค่ะ ไป สามีเดินฝั่งนู้น นู่น เสื้อสีส้มๆ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นู่นจ้ะ ภรรยาเดินฝั่งนี้ อาศัยเดินเพื่อจะเจออีกสักนิดสักหน่อยเนาะ สวยมาก ขอโทษนะคะ สั่นสักหน่อย <laughs> มือถือรุ่นสั่นจ้ะ ดู โอ้ สวยมาก ยังไม่อยากกลับนะจริงๆอ่ะ แต่ว่าไม่อยากขับรถตอนกลางคืน ไม่อยากให้แกขับรถตอนกลางคืนนะ โอเคค่ะ